รู้ไหมครับว่าภูมิแพ้นั้นเกิดมาจากสาเหตุอะไร หรือว่ามีปัจจัยกระตุ้นอะไรบ้าง วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันครับปัจจัยแรกนะครับนั่นก็คือเรื่องของปัจจัยภายในร่างกายของเรา
ปัจจัย
เป็นเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันที่มีการตอบสนองต่อสิ่งที่เรียกว่าสารก่อภูมิแพ้ที่ไวมากกว่าปกติครับเลยทำให้เกิดอาการของภูมิแพ้เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นไอ จาม น้ำตาไหล คันคอนะครับ เหล่านี้เป็นต้นปัจจัยที่2นะครับนั่นก็คือเป็นปัจจัยภายนอก
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งสารก่อภูมิแพ้ในบ้านเราเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกไรฝุ่นควันจากการทำอาหาร หรือว่าขนสัตว์จากน้องหมาน้องแมวที่เราเลี้ยงนะครับ ในบางครั้งเราอาจจะแพ้โดยไม่รู้ตัวครับ ปัจจัยที่3นะครับก็จะเป็นเรื่องของมลพิษทางอากาศครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งควันรถควันบุหรี่หรือว่าเจ้าฝุ่น PM 2.5 นะครับ อนุภาคจิ๋วขนาดเล็กที่เราไม่สามารถจะสังเกตได้ด้วยตาของเราเองนะครับ ก็ทำให้จมูกของเรานั้นเกิดการอักเสบ แล้วก็กระตุ้นให้เกิดภูมิแพ้ขึ้นมาได้โดยทันทีปัจจัยที่4นะครับก็จะเจอในคนที่มักจะแพ้อากาศนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย อากาศที่เย็นทันทีนะครับ ก็จะกระตุ้นให้เกิดอาการของภูมิแพ้ได้และปัจจัยสุดท้ายนะครับนั่นก็คือเรื่องของความเครียดทำงานหนัก
ครับ
แล้วก็พักผ่อนน้อยครับ เหล่านี้จะทำให้ภูมิของเรานั้นตกลงมานะครับ แล้วก็ทำให้อาการของภูมิแพ้นั้นกำเริบขึ้นได้ครับ คิดว่าทุกคนนะครับพอจะรู้สาเหตุหรือว่าปัจจัยกระตุ้นนะครับที่ทำให้เกิดอาการภูมิแพ้กันแล้ว อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ